สวัสดีครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะไม่มีข่าวไหนจะใหญ่ไปกว่าข่าวการเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์นะครับข่าวเนี่ยนะฮะมันสร้างความน่าตื่นตกใจให้กับประชาชนอย่างเรามากเลย เพราะว่าอะไรเพราะว่าการเสียชีวิตของสารวัตรแบงค์เนี่ยที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในบ้านของผู้กว้างขวางคนหนึ่งในนครปฐมนะครับ ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพล และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือในงานเลี้ยงเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวสารวัตรที่เป็นตำรวจอยู่คนเดียวนะครับ ยังประกอบไปด้วย นายตำรวจอีกหลายท่านรวมทั้งชั้นประทวนอีก คือบอกตรงๆเลยว่าในงานเนี่ยคือที่ชาวบ้านเห็นแล้วมันตกอกตกใจก็คือ ตำรวจแม่งโดนยิงตายในวงของตำรวจอ่ะ คือถ้าตำรวจออกไปปฏิบัติหน้าที่แบบแล้วโดนคนร้าย ลอบยิงอะไรแบบนี้ก็อีกเรื่องนึงประชาชนจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยเกิดอะไรขึ้นกับ บ้านเมืองเราทุกวันนี้ แต่เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านกำนัน ซึ่งกำนันเป็นคนสั่งให้ลูกน้องแม่งยิงและในบ้านกำนันเนี่ยไม่ได้มีแต่พวกของกำนันนะ ยังมีลูกน้องที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาโดยตรงของสารวัตรแบงค์ เป็นตำรวจในงานเนี่ยรวมๆแล้วอ่ะอาทิตย์ที่แล้วบอก26ปัจจุบันนี่คือ28นะครับ มาเริ่มกันที่กำนันนกก่อนเลยนะครับกำนันนกเนี่ยเป็นลูกของผู้ใหญ่โยชน์ซึ่งก่อนที่กำนันนกจะมารับตำแหน่ง กำนันเนี่ย กำนันคนก่อนหน้าเสียชีวิตแล้วก็ได้รับเลือกให้เป็นกำนันนะฮะ แล้วก็กำนันนกเนี่ยมีธุรกิจ เป็น ผู้รับเหมาก่อสร้างมีการรับงานประมูลจาก ทางราชการ ส่วนสารวัตรแบงค์นะครับก่อนหน้านี้เคยทำคดีใหญ่หลายๆคดีจนได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชานะฮะให้มาเป็นสารวัตรทางหลวงที่นครปฐมชนวนเหตุของเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับคงหนีไม่พ้นเรื่องส่วย กำนันนกเนี่ยมีรถบรรทุกอยู่ในบริษัทของกำนันนกเนี่ยประมาณ100กว่าคันสารวัตรแบงค์เนี่ยตั้งแต่ได้ย้ายมาอยู่ที่นครปฐมเนี่ย ก็มีการเข้มงวดกวดขัน แล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้าน ไม่ว่าชาวบ้านคนไหนจะโดนเก็บส่วยหรืออะไรก็มีการแจ้งเข้ามาว่าเนี่ยเอ้ยส่วยมันเริ่มจะมีการมาแล้วนะ สารวัตรแบงค์เนี่ยก็จะเป็นคนไปจัดการ ซึ่งเป็นที่พึ่งของประชาชนได้เลย แล้วก็อีกมูลเหตุหนึ่งก็คือกำนันนกเนี่ยอยากจะทำเรื่องขอย้ายหลานชายซึ่งในวันเกิดเหตุเนี่ยนะฮะกำนันนกได้มีการพูดคุยเจรจาแต่สารวัตรแบงค์นะฮะเป็นคนตรงไปตรงมา ทำงานตรงไปตรงมาเป็นไปตามลำดับขั้นตอนคนไหนจะได้ย้ายไม่ได้ย้ายหรือยังไงเนี่ยสารวัตรแบงค์ดูที่ผลงาน สร้างความไม่พอใจให้กับกำนันนกเป็นอย่างมากเลยจนนำไปสู่ปมสังหารสารวัตรแบงค์ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เห็นว่านักการเมืองอิทธิพลและตำรวจอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันเลยหลังจากเกิดเหตุเนี่ยตำรวจในที่เกิดเหตุหลายคนช่วยกันปกปิดช่วยกันทำลายหลักฐานทำให้มันเป็นที่น่าเสียใจเป็นอย่างมากเลยนะฮะที่เราเห็นเพื่อนร่วมงานเสียชีวิตต่อหน้าแล้วไม่มีการช่วยเหลือคือประชาชนก็ตั้งคำถามกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเหตุการณ์นี้ว่าทำไม ในงานเลี้ยงเนี่ยมีตำรวจมากมายถึง 28 นาย กลับเพิกเฉยปล่อยให้มือปืนผู้ก่อเหตุและกำนันหลบหนีจากที่เกิดเหตุได้แทนที่วันนั้นเกิดเหตุนะฮะจะโทรแจ้ง ว่าเกิดเหตุยิงขึ้น แล้วก็ให้พิสูจน์หลักฐานมาเก็บรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลแล้วก็จับกุมคนร้ายในที่เกิดเหตุแล้วก็ส่งไปดำเนินการตามขั้นตอนและกระบวนการยุติธรรมต่างๆแต่กลับมีตำรวจบางกลุ่มนะฮะนำผู้ก่อเหตุ ทั้งกำนันนกและมือปืนเนี่ยหลบหนีจากที่เกิดเหตุมีการคุ้มกันด้วยนะครับจากภาพเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามีการขับรถประกบและนำตีคู่ขนาบข้างกันไป รวมถึงการทำลายหลักฐานไม่ว่าจะเป็นปลอกกระสุนปืน อาวุธสังหารรวมทั้งเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็มีการทำลายหลักฐาน เพราะจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะเห็นว่า กำนันนกเนี่ย ได้เลี้ยงดูปูเสือตำรวจเลวๆทำให้ตำรวจหลายๆคนเนี่ยก็เข้าใจนะคือถ้ามองสองมุมก็เข้าใจนะว่า ข้าราชการตำรวจอ่ะชั้นผู้น้อยอ่ะ รายได้ไม่พอเงินไม่พอ จะขยับขึ้นตำแหน่งหน้าที่ทีนึงเนี่ยบางคน ก็ต้องวิ่งไปหานักการเมืองท้องถิ่น เพราะว่าอะไรเพราะว่านักการเมืองท้องถิ่นเนี่ยคือหัวคะแนน ของนักการเมืองระดับประเทศ
ท่านรองผู้การท่านผู้กำกับ ก็ผู้นำในเขตอำเภอเมืองนะครับเท่าที่เห็นนี่มีกำนันใช้กำนันยากำนันนันตายกำนันติ่งกำนันเปิ้ล กำนันตาล กำนันนรงค์กำนันบี้กำนันจิ๋ว ใครอีก อ๋ออ่ะกำนันคนนี้สวยที่สุดในเขตอำเภอเมือง วันนี้พวกเราทุกคนมาด้วยความตั้งใจนะครับมาอวยพรให้กับ น้องนกนะครับเรียกน้องแต่ตัวใหญ่กว่านะครับปีนี้อายุครบ35ไม่หาไม่ง่ายนะครับที่คนที่อายุ35แล้วจะ ถือว่าประสบความสำเร็จ ในชีวิตได้ขนาดนี้ นี่ขนาดขยันบ้างเกเรบ้างนะครับยัง
จากคลิปเนี่ยเราจะเห็นได้เลยนะ ว่า ปีที่แล้วเนี่ยมีนักการเมืองตระกูลดังระดับประเทศนะครับมาอวยพรวันเกิดให้กับกำนันนกนะ คือจะพูดว่าไม่เกี่ยวกันเลยมันก็กระไรอยู่ถูกไหม คือถ้าเกิดเราไม่ได้มีการรู้จักหรือไม่ได้สนิทในระดับหนึ่งอ่ะ คุณคิดว่าเราจะชวนใครสักคนมาพูดอวยพรวันเกิดให้ได้เหรอ ถูกไหม คือมันแยกคือเรื่องเนี่ยมันแยกไม่ได้จริงๆนะว่า คือเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันแยกไม่ออกเลยนะว่า คุณจะมาปฏิเสธว่าคุณไม่มีความสัมพันธ์คุณแค่แบบรู้จักกันผิวเผินผมว่ามันดู ตอแหลเกินไปอะเนาะ ดูแบบ โกหกพี่น้องประชาชนกันเกินไปอะก็อยากจะฝากว่าอยากจะให้รัฐบาลชุดเนี่ย ปฏิรูปไม่ว่าจะเป็นองค์กร ทั้งตำรวจกองทัพแล้วก็องค์กรราชการต่างๆให้มัน แยกขาดจากการเมืองอ่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติงาน รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ หรือข้าราชการ กระทรวงต่างๆกรมกองต่างๆเนี่ย ที่เขามีความซื่อสัตย์ต่อหน้าที่มีความตั้งใจในการทำงานให้ องค์กรเติบโตเป็นมืออาชีพในสาขาวิชาอาชีพนั้นๆเนี่ย เขาได้มีการเจริญเติบโตในหน้าที่การงานเป็นไปตามขั้นตอนเป็นไปตามผลงานอย่างแท้จริง ผมก็ขอ แสดงความเสียใจกับครอบครัวของสารวัตรแบงค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ